ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับสาระดี by tc podcast พบกับสาระความรู้เทคนิคที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่อง ทางเลือกในการหารายได้เสริมนะครับ อ้างอิงจากสาระดี by tc ซีซั่น2 ตอนที่ 85 นี่แหละครับว่าได้เรื่อง รายได้เสริมยุค 2025 โดยเฉพาะกลุ่มงานพาร์ทไทม์ที่เป็นงานนอกบ้านนะครับ อย่างเช่นแจกใบปลิวช่วยขายของตามตลาดนัดอะไรแบบเนี้ยคือดูเหมือนเป็นงานง่าย ๆ นะครับ แต่ข้อมูลเขาบอกว่า มันมีอะไรมากกว่านั้น เหมาะกับหลายคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆ นักเรียนนักศึกษา หรือ คนทำงานที่อยากได้เงินเพิ่มแบบเร็วๆหน่อย
ใช่ค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าข้อดีคือมันเข้าถึงง่ายมากจริง ๆ ค่ะ ไม่ต้องใช้ทักษะอะไรที่มันซับซ้อนมากมาย ใครๆก็เริ่มได้ และที่สำคัญนะคะคือค่าจ้างเนี่ยมักจะเป็นรายวัน ซึ่งข้อมูลจากสาระดี by tc เขาก็ชี้ว่ามันยังเป็นปัจจัยสำคัญมากๆ ในปี 2025 เพราะมันช่วยเรื่องสภาพคล่องได้ดีเลยค่ะ ในยุคที่แบบหลายคนต้องการเงินสดหมุนเวียนเร็วๆนะคะ
โอเคครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันหน่อยดีกว่า คือประเด็นแรกเลยเรื่องความง่ายนี่แหละ ไม่ต้องมีประสบการณ์ ไม่ต้องใช้วุฒิอะไรพิเศษเลย ทำให้มันเปิดกว้างมากๆ แล้วก็ไอ้เรื่องค่าตอบแทนรายวันนี่แหละครับ ที่เป็นจุดขายสำคัญเลย ที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นย้ำได้เงินเร็ว ได้เงินไว เอาไปใช้ได้ทันที อย่างเช่นไปแจกใบปลิวหน้าห้าง หรือว่ายืนโปรโมทร้านค้า แต่ผมก็แอบสงสัยนิดนึงครับ จากข้อมูลเนี่ย เขาพอจะบอกไหมครับว่าเวลาจ้างจริง ๆ เนี่ยเขาคาดหวังต่างกันเยอะไหมครับ ระหว่างแจกใบปลิวเฉยๆ กับช่วยโปรโมท
อ๋อ เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือในแหล่งข้อมูลเขาก็ให้ข้อสังเกตไว้นะคะว่า ถึงจะดูเผินๆคล้ายกันนะคะ แต่ว่า วัตถุประสงค์หรือสิ่งที่คนจ้างเขาคาดหวังเนี่ยอาจจะต่างกันอยู่พอสมควรเลยค่ะ อย่างการแจกใบปลิวส่วนใหญ่ก็จะเน้นที่ปริมาณ การกระจายใบปลิวให้ถึงมือคนเยอะที่สุด อาจจะวัดผลจากจำนวนที่แจกไปหมดอะไรแบบนั้น แต่ถ้าเป็นการยืนโปรโมทร้านค้าหรือว่าช่วยขายของ อันนี้มันจะเน้นเรื่องปฏิสัมพันธ์มากขึ้น อาจจะต้องมีการพูดคุยเชิญชวนลูกค้าให้ข้อมูลสินค้า หรือบางทีนะคะ อาจจะต้องมีการสาธิตเล็ก ๆ น้อย ๆ ด้วย ซึ่งตรงเนี้ยแหละค่ะ ที่แหล่งข้อมูลเขาชี้ว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ ในการ ฝึกทักษะการสื่อสาร การโน้มน้าวใจ หรือแบบว่าพื้นฐานการขายไปในตัว โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันมีอะไรมากกว่าแค่ยืนเฉยๆ แจกๆ ไปอย่างเดียว ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่สารดี by tc เขาพูดถึงแล้วผมว่ามัน น่าตื่นเต้นดีนะครับ คือเรื่องที่นอกเหนือจากค่าแรงรายวันขั้นต่ำเนี่ย มันอาจจะมีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเข้ามาด้วย อันนี้แหละครับที่แบบทำให้รายได้มันไม่ตายตัวละ ถ้าเราขยันตั้งใจทำดึงดูดลูกค้าได้เยอะ หรือช่วยเขาขายของได้เนี่ย ข้อมูลเขาบอกว่าค่าคอมตรงนี้แหละ ที่อาจจะทำให้รายได้ต่อวันมัน กระโดดขึ้นไปได้เยอะเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลย ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญเลยค่ะ ที่ทำให้งานแบบนี้มันมีมิติมากขึ้น เป็นเหมือนโบนัสที่ขึ้นอยู่กับผลงานเราเอง มันก็ช่วยกระตุ้นให้เราactive มากขึ้นด้วยนะคะ แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปอีกนิดนะคะ นอกเหนือเรื่องตัวเงินแล้วเนี่ย ประโยชน์อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลยที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นมากๆ ก็คือการสร้างเสริมประสบการณ์การทำงานจริง ๆ จังๆ เลยค่ะ ไม่ใช่แค่ได้ลองทำงานเฉยๆนะคะ แต่การเรียนรู้เรื่องความรับผิดชอบ การตรงต่อเวลา วินัยในการทำงาน แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือการต้องเจอกับคนหลายๆ รูปแบบ การรับมือกับลูกค้า การถูกปฏิเสธบ้าง การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งทักษะพวกเนี้ยค่ะ มันคือ soft skills ที่มีค่ามากๆ ไม่ว่าเราจะไปทำงานประจำอะไรในอนาคตเนี่ย ประสบการณ์ตรงเนี้ยมันช่วยเสริมโปรไฟล์เราได้จริง ๆ ค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้ว งานพาร์ทไทม์ง่ายๆ ที่เราอาจจะเคยมองข้ามไปเนี่ย มันมีประโยชน์แฝงอยู่เยอะกว่าที่คิดนะครับ สรุปง่ายๆก็คืองานแจกใบปลิว ช่วยขายของพวกนี้ เป็นทางเลือกที่เข้าถึงง่ายมากๆสำหรับคนที่อยากหาเงินเพิ่มแบบรายวัน ได้เงินเร็ว ไม่ต้องใช้ทักษะซับซ้อนอะไร แถมยังมีลุ้นค่าคอมมิชชั่นเพิ่มรายได้ตามความขยันของเราอีก แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือได้ประสบการณ์จริง ได้ฝึกทักษะจำเป็นติดตัวกลับไปด้วย
ใช่เลยค่ะ ครบเลย และทั้งหมดที่ว่ามานี้นะคะ มันก็นำไปสู่คำถามชวนคิดต่อยอดที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งในแหล่งข้อมูลเองเขาก็ไม่ได้ให้คำตอบสำเร็จรูปไว้นะคะ คือในเมื่อมันมีงานพาร์ทไทม์ลักษณะคล้ายๆ กันแบบนี้ ให้เลือกทำอยู่เยอะแยะไปหมดเลย แล้วอะไรล่ะ ควรจะเป็นปัจจัยสำคัญที่เราใช้ตัดสินใจเลือกงาน นอกเหนือจากเรื่องค่าตอบแทนรายวัน หรือว่าโอกาสได้ค่าคอมมิชชั่นแล้วเนี่ย มันมีมิติอื่น ๆ อีกไหมที่เราควรจะพิจารณา เช่นลักษณะงานมันตรงกับสิ่งที่เราถนัด หรือเราอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมหรือเปล่า หรือว่าสภาพแวดล้อมบรรยากาศในการทำงานมันเป็นยังไง หรือแม้แต่โอกาสเล็ก ๆ น้อย ๆ ในการได้สร้าง connection กับคนอื่น ๆ คือสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันอาจจะส่งผลต่อความคุ้มค่าในระยะยาวที่ต่างกันออกไปก็ได้นะคะ น่าเก็บไปลองคิดต่อกันดูค่ะ